สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าวันนี้ โรมาโน่ยันปืนใหญ่เลิกสนแมดดิสันเบนเป้าร่าโอเดการ์ดเต็มตัว อัปเดตการซื้อขายนักเตะของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลได้มีการเปิดเผยท่ามกลางการไล่ล่าเจมส์แมดดิสันมาร่วมทีม ดาวเตะเลสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการย้ายไปยังเอมิเรตส์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ ได้มีการกล่าวว่าอาร์เซนอลกำลังไล่ล่ามาร์ตินโอเดการ์ดเป็นตัวเลือกลำดับหนึ่งเหนือเจมส์แมดดิสันในช่วงซัมเมอร์ เดอะกันเนอร์ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการย้ายทีมของแมดดิสันในช่วงซัมเมอร์ด้วยมีรายงานว่าทีมปืนใหญ่เสนอราคาค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และข้อเสนอนักเตะบวกเงินก้อนโตให้กับเลสเตอร์พิจารณา ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลกำลังให้ความสำคัญกับการย้ายทีมของมาร์ตินโอเดการ์ดมิดฟิลด์จากเรอัลมาดริดที่พวกเขายืมตัวมาใช้งานที่เอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อปีที่แล้ว เมื่อพูดถึงพอดคาสต์ Transfer Talk ของสกายสปอร์ตนักข่าวอย่างฟาบริซิโอโรมาโนได้ยืนยันล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ในตำแหน่งกองกลางของอาร์เซนอล โรมาโนกล่าวว่าทุกอย่างได้มีการตกลงกันแล้วว่ากานิชาก้าจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลซึ่งจะอยู่ค้าแข้งต่อไปอีก สี่ ปี ก่อนหน้านี้มิดฟิลด์ปืนใหญ่ใกล้จะย้ายไปโรม่าจริงๆในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและเขาต้องการย้ายไปเล่นในอิตาลีแต่แล้วอาร์เซนอลก็โน้มน้าวให้เขาอยู่ต่อจนได้ สโมสรอาร์เซนอลยังต้องการที่จะเซ็นสัญญากับมาร์ตินโอเดการ์ดหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลยังคงพยายามเจรจาขอซื้อตัวเขาอีกครั้งเพราะเรอัลมาดริดพร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีม อาร์เซนอลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอซื้อตัวนักเตะและโอเดการ์ดคือเป้าหมายเข้ามาเล่นเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบของพวกเขาโรมาโน่ได้กล่าวไว้ จากข่าวดังกล่าวจะสะท้อนถึงแฟนของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งหวังว่าสโมสรจะสามารถรั้งตัวแมดดิสันไว้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ไบเดนโรเจอร์ผู้จัดการทีมจิ้งจอกสยามย้ำหลายครั้งว่าสโมสรไม่ต้องการหรือจำเป็นต้องขายนักเตะของพวกเขาออกไปจากทีม นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเจมส์แมดดิสันที่มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปยังทีมจากถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมแต่ล่าสุดนักข่าวสายซื้อขายนักเตะอย่างฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมารายงานว่าทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เบนเป้าไปสนใจมาร์ตินโอเดการ์ดของทีมเรอัลมาดริดแทน ขุนค้อนขวางทางจิ้งจอกดึงเจสซี่ลินการ์ดร่วมทีม สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดแสดงจุดยืนที่ชัดเจนเกี่ยวกับผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่ามกลางความสนใจของเลสเตอร์ซิตี้นักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ทำไป เก้า ประตูจาก สิบหก เกมในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วและได้รับความสนใจจากเลสเตอร์ซิตี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ดได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนท่ามกลางการให้ความสนใจเจสซี่ลินการ์ดของทีมจิ้งจอกสยาม สื่ออย่างฟุตบอล ดอท ลอนดอนได้รายงานเมื่อต้นเดือนนี้ว่าเลสเตอร์ซิตี้สนใจจะดึงตัวเจสซี่ลินการ์ดมาร่วมทีมหากพวกเขาต้องเสียเจมส์แมดดิสันให้กับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้านสจวตเพียสผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ยืนยันว่าพวกเขาต้องการนำตัวเจสซี่ลินการ์ดกลับมาที่สโมสรในฤดูกาลหน้า สจวตเพียสได้กล่าวกับทอล์กสปอร์ตไว้ว่าเราอยากให้เขากลับมาร่วมทีมกับเรานั่นเป็นโอกาสที่ยังเปิดกว้างโดยในปีที่แล้วเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ตอนนี้เขาลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผีแดงกำลังเจรจาสัญญากับเขาเราอยากให้เขาอยู่กับเราอย่างไม่ต้องสงสัยเลยเขาเป็นเด็กที่พิเศษและเล่นได้ดีเข้ากับผู้เล่นคนอื่นๆผมชอบเขาจริงๆความสามารถของเขาฉายแววออกมาเมื่อปีที่แล้วและทำให้เรามีตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในทีมของเราคุณไม่มีทางรู้อนาคตแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการให้ความสนใจเจสซี่ลินการ์ดของทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่จะเข้ามาแทนที่เจมส์แมดดิสันหากต้องย้ายทีมไปจริงๆแต่ล่าสุดทางด้านทีมขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ออกมาแสดงความชัดเจนในการจะคว้าดาวเตะผีแดงรายนี้กลับไปร่วมทีมอีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าสวัสดีครับ